สวัสดีค่ะทุกคน ห่างหายจากการทำวิดีโอไปนาน <laughs> มีใครบ่นอยากชมคลิปมั่ง พอดีว่าช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ มีลงขายไม้พอร์ตค่ะ ก็เลยไม่มีเวลามาทำคลิปให้ทุกคนดูเลย วันนี้เคลียร์หมดแล้วค่ะ ออเดอร์ทุกอย่าง ก็เลย นี่ค่ะ วันนี้จะมา ล้างเมล็ด เก็บเมล็ด แล้วก็ล้าง ให้ทุกคนดูค่ะว่า วิธีล้างเมล็ดของนาทำยังไงนะคะ อันนี้เป็นชูแมนีไอ นะคะ นี่เขาเริ่มติดฝักแล้ว อันนี้ แล้วก็เริ่มมีดอกอีก ติดฝักง่ายมากเลยค่ะชูแมน แต่ว่าต้องมีต้น ต่างโคนกันนะคะ ผสมกัน แล้วเขาก็จะติดฝักมาแบบนี้ ดอกเขาสีม่วงๆอะค่ะ ถ้าใครนึกไม่ออกเดี๋ยว นาแปะรูป ดอกให้ดู นะ ประมาณนั้น ดอกเขาประมาณนั้นนะคะ เม็ดเขาก็จะมีฝักแดงๆอย่างนี้ แต่ชูแมนคือ เขาจะมีเมล็ด เหมือนบางทีเขาจะชอบซ่อนอยู่ในนี้ค่ะ นิดนึง เป็นเมล็ดที่แบบตกค้างจาก ฝักอะค่ะ มา เดี๋ยวนามาแงะเมล็ด แล้วก็เดี๋ยวจะ สาธิตวิธีล้างในแบบของ133 แคคตัสให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์นะคะ ก็มี ฟอเซตเหมือนเดิมนะคะ หรือว่าใครจะมีอันเล็กปากแหลม อะไรอย่างนี้ก็ดีเลยนะคะ ใช้ได้เลย อันนี้ มันมีหลุดออกมาแล้วฝักหนึ่งนะคะ ในนี้ก็จะมีเมล็ด ที่ สามารถเอาไปล้างแล้วก็เอาไปเพาะต่อได้เลย นะคะ อันดับแรกนักก็จะ ดึงออกก่อน แต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ บางทีเมล็ดของชูแมนมันชอบแบบ เป็นเมล็ดที่แห้งอะค่ะ มันก็จะ หล่นอยู่ใน เนี่ยค่ะ อย่างอันนี้ก็มีหล่นอยู่ ว้าย เห็นไหมเอ่ย จะมีเม็ดดำๆ เห็นชัดไหม เนี่ยค่ะ เทออกมา เทออกมา <laughs> ถ้าไม่ออกเดี๋ยวเนี่ยค่ะ แล้วเดี๋ยว นาจะแงะให้ดูนะคะ แต่อันนี้ก็คือมันยังมีติดอยู่ในนี้ค่ะ เห็นไหม เห็นกันหรือเปล่า มันจะมีอยู่ดำๆอยู่ตามร่อง หนามอะค่ะ แล้วก็จะคีบออกมา ที่ๆหน่อย เนี่ย เห็นไหมเอ่ย เมล็ดชูแมนเขาจะเม็ดใหญ่หน่อยนะคะเขาจะแบบไม่ได้ปลิวลมง่ายก็ เขี่ยๆออกมาได้ แต่ก็ระวังแบบต้นเขา จะมีบาดแผลนิดนึงค่ะ ก็ถ้า ช่วงที่เก็บเมล็ดก็ งดรดน้ำสัก 2-3 วันก็ได้ค่ะ เผื่อว่าแบบเขามีแผล จะได้ไม่ โดนน้ำแล้วไม่เน่า มันมีอีกอันนี้อีก ค้างอยู่นี่ค่ะ เมล็ดเขาจะแห้งๆชูแมนเขา เป็นเมล็ดที่แบบว่าเหมือนในฝักมันไม่ค่อยมีเนื้อค่ะ มันก็เลยแห้ง อันนี้ก็เด็ดออกมาเลยนะ ตึ้ง นี่ไง เด็ดออกมาเห็นป่ะมันก็จะมีหล่นๆเม็ดดำๆใส่ไปนี่ก่อน นี่ก็เขี่ยๆค่อยๆเขี่ยออกมา อยู่ตามร่องหนาม เมล็ดชูแมนนี่เก็บง่ายค่ะติดฝักก็ติดง่าย ดอกก็สวยออกดอกก็ดอกออกง่ายอันนี้นี่นำแบบ ปล่อยปละละเลยมากเลยนะมันมีแบบ ฝักจนมันแบบเหี่ยวแล้วอะ ไม่ได้เก็บเลยอะ ช่วงก่อนหน้านี้แบบว่าหัวหมุนติ้วๆมาก ต้นนี้ หมดแล้ว แต่อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ค่ะ อันนี้มีฝักเดียว ก็ ใช้มือดึงก่อน มือดึงมันจะรู้น้ำหนักมือไงค่อยๆดึงบางทีมันก็จะแบบว่า ไม่ต้องทำให้อุ้ยเมล็ดเขามัน หล่นอยู่ในซอก แต่อันนี้ก็มีอยู่ <laughs> หนึ่งเมล็ด จริงๆใช้ฟาเซตอันแหลมๆก็ดีนะคะแต่ว่ามันก็อย่างที่บอกมันจะทำให้ ต้นเขามีบาดแผลจิ้มเข้าไปบางทีอาจจะแบบลึกเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่บางคนก็แบบ ไม้จิ้มฟันก็ได้ ค่อยๆเขี่ยเขี่ยแต่ก็แบบตะแคงตะแคงนิดนึง ต้นนี้มีฝักเดียวโอเค ต่อไป อีกต้นหนึ่งต้นนี้ก็มีฝักเดียว แต่ชูแมนนางเป็นไม้ที่ออกดอกตลอดทั้งปีเนาะ ผสมไป เรื่อยๆ นาเก็บเมล็ดได้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะนามีไม่กี่ต้นเอง 10 กว่าต้นเองมั้งแต่แบบว่า คือเก็บเมล็ดมาพอแล้วแบบ ขายไม้พอดได้แล้วอะ แต่ก็เลี้ยงมานานละพวกนี้ อันนี้มีฝักหนึ่ง อ่ะต้นสุดท้ายอันนี้มี2ฝัก ฝักเหมือนพริกเลยเนาะสี ส้มๆดึงก่อน ก็เอียงๆเขาหน่อยอันนี้ไม่เมล็ดไม่ติด ในร่อง ไม่มีดำๆอยู่เนาะ นะคะอันนี้ก็ค่อยๆดึง ชึบอ๋ออันนี้มีเมล็ดติด1อัน ก็ นี่ค่ะคีบออกมาแค่นี้ นี่ค่ะดอกเขาก็มาอีกอะ มาอีกเรื่อยๆเรื่อยๆอันนี้ก็ติดนะคะเนี่ยนะผสมไว้หมดแหละ อันนี้เป็นชูแมนธรรมดาเนาะไม่ใช่ชูแมนหนามเดียวหรือว่าชูแมนดอกผักบุ้งอะไรชูแมนดอกสีม่วงแต่ว่ามันก็จะมีริ้วๆสีชมพูขาวเป็นริ้วๆแหละ ก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะมีแบบ ดอก ที่แบบ กลายออกมาหรือเปล่าผสม ไปเรื่อย อ่ะต่อไปเป็นวิธีล้างเมล็ดค่ะ เตรียมน้ำ เนี่ยใส่ภาชนะอะไรก็ได้ค่ะน้ำเปล่าเนี่ยแหละ แล้วก็ เอาฝักอะค่ะ ที่มันมีเมล็ดอยู่ข้างในนะ ถ้าใครไม่มีฟอสเซตก็อย่างที่บอกค่ะใช้ไม้จิ้มฟันหรือไม้เสียบลูกชิ้นอะไรก็ได้ค่ะแงะหรือมือก็ได้เนี่ยแหละมือบี้บี้เอาเพราะว่า อย่างที่บอกชูแมนเนี่ยค่ะ มันจะแห้งๆให้ดูไกลๆ เห็นไหมเมล็ดเต็มเลย แต่มันไม่ชัดเนาะ ชัดไหมเอ่ย เบลอๆนิดนึงนะ แต่ก็พอเห็นเนาะ มันต้องระยะนี้ใช่ไหมถึงจะชัด โอเคเนี่ยค่ะเมล็ดก็เนี่ยค่ะมันก็โล่งๆไปในน้ำแล้วก็เขี่ยๆไป อันนี้เหมือนเป็นการล้างแบบล้างเนื้อเขาที่มันแห้งๆที่มันติดอยู่นะคะออก ด้วย เพราะแบบบางทีแบบเนื้อเขาที่มันไปเคลือบอ่ะ มันจะทำให้เมล็ดมัน งอกยาก หรือไม่ก็ไม่งอกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องเอามา แช่ล้างน้ำนิดนึง ไม่ได้แช่นะ ให้แบบ ใส่ลงไปในน้ำแล้วก็แบบเดี๋ยว ก็จะมีสเต็ปต่อไปคือเอากระชอน ล้างนี่กระชอนอะไรอย่างเงี้ย เสร็จแล้วหนึ่งฝัก นะ โอเคฝักที่สอง เมล็ดอย่างอื่นก็ล้างเหมือนกันหมดนะคะล้างวิธีนี้เหมือนกันหมด อย่างแบบถ้าเป็นพวกขนแมวอย่างเงี้ยมันจะมีเนื้อเมือกๆใช่ไหม อาจจะต้องแบบว่า ติดไม้ติดมันจะติดมือนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็ แต่ก็เอามาจุ่มน้ำแล้วก็แบบค่อยๆใช้ฟอสเซตเนี่ยแหละ เขี่ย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  แต่ตอนล้างในกระชอนล้างกับน้ำเปิดน้ำก๊อกอะค่ะแล้วไหลผ่านอะมันก็จะแบบว่าต้องถูนานๆนิดนึง ฝักที่3โอเค ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะที่เข้ามาดูใหม่ด้วยขอบคุณมากเลย คือแบบว่าอย่างที่บอกค่ะช่วงก่อนหน้านี้ลงขายไม้พอตไปก็เลยแบบ ไม่มีเวลาทำคลิปเลย ขายไม้พอตคือตอนนี้เป็นที่ต้องการมาก แล้ว คลิปที่นา แพ็คไม้เนาะที่ วิธีแพ็คไม้ส่งไปรษณีย์ทางกระถางอ่ะตอนนี้ก็คนดู 1,000 กว่าครั้งแล้วดีใจจังขอบคุณนะคะขอบคุณที่เข้ามารับชมกัน เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวเราลงขายไม้พอตอีกเดี๋ยวรอบนี้เดี๋ยวเราจะมาสาธิตวิธี แพ็คไม้พอตให้ดูดีกว่า เนาะ เพราะว่าช่วงนี้เห็นว่าการแพ็คไม้นี่ สำคัญมากอย่างที่บอกอะของนายยังไม่เคยมีเคลมนะ มีแต่ลูกค้าบอกว่าแพ็คดีโอเค ส่งถึงลูกค้าแล้วปลอดภัย นั่นแหละ ไม้พอตก็เหมือนกันนะ <laughs> คุยนิดนึง <laughs> ก็พยายามทำให้ save ตัวเองที่สุดเหมือนกันนะคะเพราะว่า ถ้าส่งไปถึงลูกค้าแล้วมันเสียหาย นาก็เสียหายไงใช่ไหม มันก็ไม่ดีกับ นายเองด้วย นี่ค่ะ เพลินๆ อันนี้นี่เลือกชูแมนมาล้างให้เพราะว่ามัน มีไม่เยอะค่ะ นี่มีขนนกเหลืองอีกคนนึงแต่ขนนกเหลืองนี่แบบ โอ้แม่เจ้าเยอะมาก แต่ชูแมนมันแบบเมล็ดมันใหญ่ด้วยก็จะได้แบบ อยู่ในกล้องเนาะมองเห็นได้ชัดๆหน่อย อีกอย่างหนึ่งที่ล้างง่ายก็คือแอตโตเม็ดก็จะใหญ่ ก็จะล้างง่ายเหมือนกัน โอเค งั้นนาล้างให้ดูแค่นี้ก่อนนะ เสร็จแล้ว step ต่อไป อันนี้แนะนำก่อนกระชอน กระชอนนะมี2แบบ เราจะใช้กระชอนตาแบบ ถี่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 แบบ ถี่มากๆนะถี่เหมือนพวกที่แบบว่าเขาเอาไว้แบบ บดอาหาร ให้เด็ก อะไรประมาณนั้นนะคะนึกออกไหม คือแบบ คือไม่ใช่กระชอน ที่แบบเป็นพลาสติกอะไรอย่างนั้นนะคะ อันนี้มันจะแบบเป็นลวดเนาะ อันนี้ก็หาซื้อได้ตามร้านแบบพวกขายแบบจานชามร้านอุปกรณ์ครัวเรือนอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าไซส์นี้ก็อันนี้ก็ประมาณ30กว่าบาทมั้ง30ไม่เกิน40ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อันนั้นก็จะมีแบบนี้อีกอันหนึ่ง โฟกัสใกล้ไปเนาะ เดี๋ยว <laughs> อ่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้หลบไปก่อน อันนี้ก็จะถูกลงหน่อย แต่ว่ามันก็จะถี่เหมือนกัน เนี่ยค่ะ ตามันจะถี่ๆเห็นไหม อันนี้ก็จะถูกลง อันนี้ประมาณอันละ15บาท ก็นะมี2แบบ ใช้2แบบเลย เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะก็จะใช้วิธี เนี่ยนะ เอาเมล็ดอันนี้ค่ะ เดี๋ยวนะ จะเทใส่อะไร <laughs> นี่แหละกัน เทใส่ เนี่ยสมมุติแล้วกันนะ เดี๋ยว ไม่งั้นตรงนี้มันจะเปียกมากเลย เนี่ยในนี้มันยังมีเมล็ดอยู่ เดี๋ยวนะเทเมล็ดลงไปให้หมดก่อน คือ เมล็ดที่มัน หล่นออกมาจากฝักค่ะ จุด คลิปนี้ อาจจะยาวนิดนึงนะคะ คลิปนี้ต่อไปเสร็จแล้วเดี๋ยวน่าจะทำคลิปเพาะเมล็ดเลยนะ นี่วันนี้เอาต่อเนื่องเลย แต่จะแยกเป็น2คลิปนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เนี้ยเทเลย เหมือนกองอะ สมมุติว่าเต็ม อ้าว เต็ม เต็มจริง นั่นไง <laughs> เนี่ยนะ เทกลับกัน สมมติว่าเต็มนะ นี่นะ เมล็ดอย่างนี้ มันก็จะแช่อยู่ในเนี้ย แล้วก็เอานิ้วอะ ถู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 เมล็ดนะ ถูอย่างเงี้ยค่ะ ถูให้มันโดนเมล็ดนะ เหมือนล้างมันนะคะ ให้แบบอย่างที่บอกให้เนื้อ ให้เมือกที่มันแบบแห้งๆอะหลุดออกมา ประมาณนี้ เสร็จปุ๊บ ก็เอาไป ตากในที่ที่มี ลมผ่าน แดดลำไรนิดนึง นะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะได้เป็น แบบนี้ แสดง อันนี้ไม่ใช่ชูแมนนะ อันนี้เป็นเมล็ด ขนนก ขนนกน่าจะขนนกเหลือง อันนี้นี่เมื่อวาน คนสวนค่ะ คนสวนเขาล้างละ เขาล้างเก็บไว้ จริงๆหน้าที่เขานะ <laughs> นั่นแหละค่ะ ประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้แหละ ก็เสร็จแล้ว อันนี้ก็คือแห้งแล้วนะ ก็ตากไว้1วัน ตากในที่มีลมผ่านอย่างเงี้ยค่ะ มันจะได้แบบไม่เป็นเชื้อราไม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อาจจะมีแดดรำไรนิดนึง ให้โดนแดดบ้างนิดหน่อย อย่างเงี้ยค่ะ พอมันแห้งดีแล้วก็เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปก็เตรียมอุปกรณ์เพาะเมล็ด เนาะ อันนี้ก็คือสาธิตวิธีการล้างให้ทุกคนชมนะคะ เพราะบางทีแบบว่าอธิบายให้แบบ พี่ๆที่นี่มันก็แบบหลายขั้นตอนนิดนึงไง เพราะว่ามันต้องใช้กระชอนเนาะ มันต้อง เอาน้ำเปิดน้ำล้างนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ก็ทำให้ดู และเดี๋ยวคลิปต่อไปค่ะ ติดตามกันด้วย เดี๋ยวน่าจะเพาะเมล็ดให้ดูนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ